สวัสดีครับ รถเข้าใหม่ XMAX300 ปี 2019 สวยๆ คันนี้เป็นชุดสีปี 2022 นะครับ อ่ะ มาดู detail รถชิวหน้าแต่งนะครับ คาร์บอนแท้ สวยๆ นะครับ ชุดสีค่อนข้างสมบูรณ์ 99% นะครับ ได้ล้อทองหน้าหลังนะครับ สวยๆ นะครับ ปาดเบาะเรียบร้อยนะครับ ท่อจะเป็นท่อผ่า คาร์บอนแท้สวยๆ นะครับโช้คหลัง โอเลี้ยงงานเทียบ โอรินงานเทียบนะครับ สวยๆเลยนะครับ ชุดสี 99% นะครับ สีแดงปี 2022 นะครับ ชุดสี อย่างหล่อเครื่องเดิมข้างเดิมนะครับอ่ะมาดูเลขไมล์อยู่ที่เท่าไหร่ เลขไมล์อยู่ที่ 16,000 โลเท่านั้น ฟังเสียง โคตรหล่อคันนี้ ใครตามหา XMAX300 สีแดง คันนี้ฝากเป็นทางเลือก อ่ะ ฟังเสียงก่อน ฟังเสียงก่อน ยังรอนะครับ โอเค สวัสดีครับ